สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการใช้ อินเวอร์เตอร์ grid tie ขนาด สามร้อย วัตต์นะครับ ที่หลายๆท่านสงสัยเกี่ยวกับการใช้อินเวอร์เตอร์ grid tie นะครับ อินเวอร์เตอร์ที่ใช้ในการเชื่อมต่อสายส่ง ตัวนี้จะเป็นรุ่น สามร้อย วัตต์นะครับ เป็น รุ่นขนาดเล็กแต่มีประสิทธิภาพในการทำงานสูงนะครับ เรามาดูกันเลยครับ โดยตัวนี้เป็นตัวใหม่ เพิ่งสั่งซื้อมานะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดู ครับ ก็จะมีปลั๊กไฟแถมมาให้ครับ แล้วก็อันนี้เป็น คู่มือการใช้นะครับ เป็นแมนนวลนะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็น ภาษาอังกฤษ ถ้าหากมีโอกาสผมจะ แปลเป็นภาษาไทยให้นะครับ นี่นะครับ ซึ่งในเว็บไซต์ผมก็จะ มีรายละเอียดนะครับ อันนี้เป็นการต่อใช้ใช้งานนะครับ อันนี้นะครับ โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นสายแบบต่างๆของแต่ละประเทศนะครับ ไม่เหมือนกัน ครับ อันนี้กรณีที่ ต่อใช้จำนวนหลายๆแผง มาสามารถมาต่อเป็นแบบขนาน กันไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปลั๊ก ปลั๊กที่ให้มานะครับ นี่ครับ เสียบกับปลั๊กบ้านเราได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นตัว ตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ grid tie นะครับ ก็จะมี ฝั่ง output ก็จะมีสอง output นะครับ output ที่หนึ่ง output ที่สอง ลักษณะก็จะ มีช่องเสียบนะครับ เป็น ลาย neutral ground นะครับ ส่วนข้างบน เล็กๆนี้ก็จะเป็นสัญญาณ ช่องสัญญาณสามารถต่อลิงก์เข้ากับโมเด็ม เช็คด้วยคอมพิวเตอร์ได้ครับ จะเป็นอีก option หนึ่งนะครับ ครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น ฝั่ง Input นะครับ ไอตัว ปลั๊กนี้สามารถนำไปต่อเข้ากับแผงโซลาร์เซลล์ขนาด สองร้อยแปดสิบ วัตต์ แล้วก็ สามร้อย วัตต์ ได้เลยครับ ได้โดยตรงนะครับ โดยให้ถูกให้ตรงกับขั้วนะครับ ที่กำหนดมานะฮะ นะครับ โดยสินค้านี้ ทางผู้ผลิต ได้รองรับ การทำงานอยู่ที่ สิบห้า ปีนะครับ ครับผม นี่นะครับ มีตัวเล็กๆ ขนาดเล็กแต่มีประสิทธิภาพในการทำงานสูงนะครับ โอเคครับ สำหรับการต่อใช้งานนะครับ ก็คือเอาสายของขั้วลบต่อกับสายของขั้วลบของแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์บอกอยู่นะครับ อันนี้ขั้วลบ อันนี้ขั้วบวกนะครับ ก็เอามาต่อเข้าได้เลยครับ สายนี้เป็นขั้วลบนะครับ ขั้วลบก็ต่อ ต่อเข้าขั้วลบนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นสายขั้วบวกนะครับ ก็ต่อเข้าขั้วบวกได้เลย ครับ เมื่อต่อเสร็จแล้วเราสังเกตว่า จะมีไฟกระพริบสีแดง นี่นะครับ ก็จะมีไฟกระพริบสีแดง บอกสถานะการทำงานอยู่ว่า อินเวอร์เตอร์ตัวนี้ยังไม่ได้ต่อกับสายส่งนะครับ อันนี้คือผมยังไม่ได้ต่อ นะครับ ก็เอาปลั๊กเสียบเข้าในช่องนี้ครับ เสียบให้แน่นครับ แต่แล้วก็ล็อกเลย ครับ อันนี้เป็นแบบจำลองที่ผมจำลองเหมือน มิเตอร์ที่เสาไฟฟ้านะครับ เหมือนจริง อันนี้ถ้าผมเปิดพัดลมอ่านะครับ เปิดพัดลมใช้งาน นะครับ พบว่ามิเตอร์หมุน หมุนใช้ปกตินะครับ หมุนไปทางทิศทางลูกตามลูกศรนะครับ ครับ คราวนี้ ผมจะ เอาระบบอินเวอร์เตอร์ grid tie นี่นะครับ อันนี้มาต่อเข้า กับปลั๊กบ้านนะครับ ครับ พอต่อปุ๊บ จะพบว่ามิเตอร์หมุนย้อนกลับนะครับ หมุนถอยหลัง ครับ นั่นก็คือพัดลมมันกินกระแสน้อยกว่าแผ่นโซลาร์เซลล์หนึ่งหนึ่งแผ่น จึงทำให้ไฟเกิด การส่งออกไปยังข้างนอกครับ ก็จะหมุนถอยหลัง นะครับ ก็จะหมุนถอยหลัง ตามแสงแดดนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์ขนาด สองร้อยแปดสิบ วัตต์ หนึ่งแผงนะครับ ครับ แล้วก็มาต่อเข้ากับตัว อินเวอร์เตอร์สุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ นี่ครับ อันนี้มีการต่อแล้ว มีไฟกระพริบสีเขียวเนี่ยครับ แปลว่าใช้งานอยู่ นี่ครับ คราวนี้ผมจะปิดพัดลมนะครับ อันนี้ก็จะเห็นว่ามันหมุนถอยหลัง พอผมปิดพัดลมปุ๊บ เนี่ยครับ ก็จะหมุนเร็วขึ้น ก็คือไม่มีโหลด มันก็จะหมุนถอยหลังเร็วขึ้น ครับ โอเค